คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงหอคอยเค้กบ้างครับ หลายคนนะครับที่เล่นมานานแล้วน่าจะผ่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาจัดทีมผ่านหอคอยเค้กนะครับชั้นที่หนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับมีสองเซตให้จัดนะครับมาพูดถึงเซตแรกนะครับประกอบด้วยคุณป้าครับลูกเกดนางฟ้าทะเลเพียวแล้วก็ทับทิมนะครับ
A few minutes later.
มาถึง wave แรกนะครับ กดนางฟ้าทะเลก่อนเลยครับตามด้วยทับทิมต่อด้วยคุณป้านะครับ wave ที่สองนะครับ รอก่อนนะครับ กดลูกเกดนะครับ ตามด้วยเพียวฮิวไปครับ ต่อด้วยนางฟ้าทะเลครับแล้วก็ทับทิมฮิวไปครับ เมื่อกี้ผมกดเกือบไม่ทันนะนางฟ้าเกือบตายไป wave ที่สามครับคุณป้าดันไปครับ ตามด้วยลูกเกดครับ ต่อด้วยเพรียว อ่ะตามด้วยทับทิมนะครับฮิวไปนะแล้วก็ buff นะครับ มาถึง wave สุดท้ายแล้วนะครับ กดป้าไปครับ ตามด้วยลูกเกด อ่าประมาณนี้ เมื่อกี้นะครับข้อความเด้งมานะผมเลยตัดไปนะครับขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับเซตแรกก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อเซตที่สองกันนะครับ ก่อนถึงเซตที่สองนะครับผมให้ดูแนวทางท็อปปิ้งนะครับคุณป้านะครับใส่แบบนี้ครับใส่เป็นลดความเสียหายล้วนนะครับ ออฟก็ประมาณนี้ครับ ลูกเกดใส่เป็นโจมตีล้วนครับออฟก็ประมาณนี้นะครับ นางฟ้าทะเลครับใส่เป็นโจมตีสามนะพูตามสองครับออฟก็ประมาณนี้นะครับ เพรียวใส่เป็นคูตามสามครับลดความเสียหายสองครับออฟก็ประมาณนี้นะครับ ทับทิมนะครับใส่เป็นคูตามล้วนครับออฟก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย โอเคเดี๋ยวไปดูเซตที่สองกันนะครับ
Two thousand years later.
เซตที่สองนะครับเซตนี้ให้หน่อยนะครับประกอบด้วยเครปสตรอเบอรี่ครับนางฟ้าทะเลสามเซอร์เบตเปียวแล้วก็สมุนไพรนะเซตนี้นะครับจะง่ายกว่าเซตแรกนะ มาถึง wave แรกนะครับ เครปปลดก่อนนะครับ ตามด้วยนางฟ้าทะเลนะ ให้สมุนไพรอยู่ไปครับ อ่ะประมาณนี้นะครับไม่ต้องใช้ skill ตัวอื่นนะนะ wave ที่สองครับเครปเปิดนะครับ ตามด้วยนางฟ้าทะเลครับเพียวฮิวไปครับต่อด้วยฉลามเซอร์เบตนะครับ อ่ะแล้วก็ให้สมุนไพรฮิวไปครับ wave ที่สามนะครับเครปเปิดก่อนนะครับ ตามด้วยนางฟ้าทะเล เพียวฮิวไปครับ ก็สามเซอร์เบตนะครับ มาถึงเว็บสุดท้ายแล้วนะครับ เครปเปิดครับ ตามด้วยสมุนไพรครับ นางฟ้าทะเล เคียวฮิวนะครับ ก็ต่อด้วยฉลามปิดท้ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซตที่สองนะเซตนี้จัดให้กว่าเซตแรกนะครับ
Three hours later.
เหมือนเดิมครับผมให้ดูท็อปปิ้งแต่ละตัวนะ เครปผมนะครับใส่เป็น cool time ล้วนนะครับ ออฟรองก็ประมาณนี้นะครับ หรือเพื่อนๆจะใส่เป็นลดความเสียหายล้วนก็ได้นะเครปนะ ตัวที่สองนะครับสามเซอร์เบต ใส่เป็นโจมตีล้วนครับออฟรองก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนสมุนไพรครับใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับออฟรองก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ